สวัสดีครับ Vogue Thailand ผมเก่งหฤษฎ์ครับ และคุณอยู่ในรายการ What's in my bag ครับ ชิ้นแรกเป็นเป็นน้ำหอมครับ นี่เพิ่งได้มาใหม่เลยก็จะเป็นกลิ่นที่มีความหวานนิดนึงครับ ก็เหมาะกับชุดที่เป็นเรียบๆสบายๆครับ ก็จะใช้กลิ่นนี้ครับ ต่อมาก็เป็นกระเป๋าสตางค์ครับ เก่ามาก ยังมีเงินแบบเงินเยนอยู่เลย ยังไม่ได้เอาเอาไปแลกครับ แล้วก็มีพวกแบบบัตร แล้วก็สลิป โอ้เยอะแยะไปหมด <laughs> มีรูปรูปรับปริญญาของเพื่อนครับ มีมูด้วย เพิ่งไปมูมาครับ เก็บความเชื่อทุกอย่างไว้ในกระเป๋าเงิน เพราะว่าคิดว่าน่าจะช่วยในเรื่องของโชคลาภอะไรแบบนี้ด้วยครับ เรื่องแบบเดินทางปลอดภัยอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เดินทางบ่อยครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นน้ำหอมเหมือนกันครับ เอาไว้แบบเดินทางครับ เป็นขวดเล็กครับ เพราะว่าเวลาขึ้นเครื่องก็มันจะได้ขึ้นได้ง่ายครับ เพราะบางทีแบบถ้าขวดใหญ่แบบเนี้ยอาจจะต้องแบบต้องทิ้งอะไรแบบเนี้ยแล้วเสียดายก็เลยพกขวดเล็กไว้ครับ
แสดงว่าเราเป็นคนที่แบบให้ความสำคัญกับเรื่องกลิ่นมาก
เรื่องกลิ่นมากๆ เพราะว่างานของเราต้องต้องเจอกับผู้คนใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย first impression ที่เขาเจอเราอะเป็นสิ่งสำคัญ ก็จะได้มั่นใจว่า ชิ้นต่อไปก็ <laughs> สมุดบัญชีธนาคารครับ เดี๋ยวว่าจะไปธนาคารก็เลยติดมาครับ แล้วก็เป็นของขลังอีกแล้วครับท่านท้าวเวสครับ <laughs> ก็เพิ่งได้มาตอนตอนกลับไปที่บ้านครับ ก็คุณแม่บอกว่าให้ติดตัวไว้ แล้วก็มีมีกุญแจบ้านครับ <laughs> แล้วก็หูฟังครับ แต่มันเหลืออยู่ข้างเดียว ทุกวันนี้ก็เลยฟังเพลงข้างเดียวฮะ ตัวชาร์จมันหายไปไหนไม่รู้ฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็หายไปไหนไม่รู้ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ รอวันแบตหมด แล้วก็มีมีแหวนครับ แล้วปกติแบบจะพกแบบเป็นตลับ แต่ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้พกฮะ เป็นคนแบบซุ่มซ่ามช่วงนี้ก็เลยแบบติดไว้ แล้วก็ลิปสติกครับ เอาไว้ใช้แบบช่วงที่ไม่มีน้ำปิงไม่มีพี่มุกครับ ก็จะได้เติมลิปเอง <laughs> ครับผมหมดแล้วครับ ที่เหลือก็จะเป็นเหรียญสิบเหรียญอะไร และนี่ก็คือ What's in my bag ของเก่งครับผม ก็ที่ทำให้เก่งตัดสินใจก็คือครอบครัวครับ เพราะว่าเก่งรู้สึกว่ามันช่วงวัยที่เก่งต้องหาอาชีพที่มั่นคงแล้วก็สามารถทำให้ครอบครัวเก่งแบบดีขึ้นได้อะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการแสดงครับ เก่งรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเก่งมากๆ แล้วก็เก่งเป็นคนที่ดูภาพยนตร์เยอะ แล้วเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในในวงการบันเทิง แล้วก็ฝันเล็กๆน้อยๆคือแบบอยากมีโปสเตอร์ อยากเห็นตัวเองอยู่ในโปสเตอร์อะไรแบบนี้แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เก่งชอบมากก็คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก แล้วเก่งอยากเป็นพี่โชนครับ เก่งอยากเป็นพี่โอ้เก่งมีพี่โอ้เป็นไอดอลอะไรก็เลยเออมันมันน่าสนใจดี แล้วก็ตอนที่เข้ามาคือเก่งอะเป็นเป็นนายแบบ แล้วก็ casting อยู่ที่ Red Modeling อะไรแบบนี้พอทางดูมันดิติดต่อมาบอกว่ามีโปรเจกต์ซีรีส์ก็เลยตัดสินใจเข้ามา รู้สึกไม่ได้ท้ออะไรเลย เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการที่เราจะมาอยู่จุดนี้แน่นอนว่ามันต้องใช้เวลา เพราะว่าเก่งอะพยายามเข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว เก่งพยายามเข้ามา cast อะไรแบบนี้แล้วมันก็ไม่ติด แล้วก็ผิดหวังไป แล้วก็ตอนปีสี่ที่แบบมา cast โฆษณาอะไรแบบนี้เราก็คิดว่ามันจะเป็นอีกความหวังหนึ่งที่เราน่าจะเข้ามาอยู่ให้ได้แหละ แต่มันก็เจอโควิดเจออะไรหลาย ๆ อย่างก็ก็กลับไปมันก็ fail เป็นครั้งที่สองอะไรแบบนี้สุดท้ายมาก็ได้มาอยู่ แต่เราคิดว่าการที่เราอยู่เนี่ยมันมันใช้เวลาแน่นอน เพราะว่าเราต้องต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ เราใหม่กับวงการนี้มากๆ เรียกว่าเซตศูนย์เลยก็ว่าได้ครับ โฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ เรามีเป้าหมายของเรา เราทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันอะไรแบบนี้แต่มันก็มีช่วงท้อตรงที่พอเรามาอยู่ดูมันดิแล้วเราใช้เวลา เจ็ดถึงแปด เดือนกว่าภาพยนตร์มันจะเริ่มแบบเริ่มนับหนึ่งครับใช้เวลาอยู่ แต่ดีตรงที่แบบทางดูมันดิตอนนั้นมีแบบมีงานเข้ามามีรายการเข้ามา มันก็เลยทำให้เราพอที่จะแบบโฟกัสกับจุดนู้นจุดนี้อะไรแบบนี้มันก็เลยไม่ค่อยท้อเท่าไหร่ คงไม่ได้บอกอะไรอะครับทุก part ของชีวิตมันล้วนมีเหตุผลของมัน เก่งว่าเก่งตัดสินใจวันนั้นมันไม่ได้มีถูกหรือมีผิดอยู่แล้วอะไรแบบนี้คงเป็นกำลังใจให้เขาแหละถ้าบอกได้ก็อาจจะแบบเออสู้ๆนะดีใจในใน part ที่ตัวเองเลือกมากกว่าครับเพราะว่าเก่งคิดว่าตอนปีสี่ถ้าเก่งเลือกที่จะเป็นครู เก่งก็น่าจะทำหน้าที่ของคุณครูได้ดีอยู่ เก่งก็น่าจะ happy กับ part นั้นเหมือนกัน เพราะว่าตอนตอนที่เก่งตัดสินใจมันมี part ของการเป็นครูกับความฝันที่อยากเป็นนักแสดงอะไรแบบนี้ใช่ น่าจะมีความท้าทายเข้ามาเรื่อยๆฮะคิดว่าวงการนี้เป็นวงการที่น่าสนุก beat มันพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลาอะไรแบบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า beat ต่อไปของผมแบบจะเป็นจังหวะร็อกหรือว่าเป็นจังหวะสามช่าหรือว่าเป็น อาร์ แอนด์ บี หรือเป็นจังหวะช้าไปเลยอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่ามันคงจะเป็นอะไรที่น่าสนุก แตกต่างไปมากแต่ในความรู้สึกเก่งก็ยังเป็นเก่งคนเดิมใน part ของงานเราอาจจะมีพี่ๆมีแฟนคลับแบบเยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็รอติดตามผลงานของเราอยู่แต่ใน part ของเก่งเก่งก็เก่งก็ยังทำหน้าที่ของเก่งเหมือนเดิมเช้ามาโฟกัสกับงานแต่ละวันเตรียมพร้อมเพื่อไปทำงานแล้วก็มีเป้าหมายที่วางไว้คร่าวๆอะไรแบบนี้ช่วงนี้ก็มีซีรีส์ที่ผมต้องโฟกัสอะไรแบบนี้เสร็จงานเดี๋ยวผมก็ต้องไปฟิตเนสมันก็มันก็ reset ใหม่ทุกวัน ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่คอย support ตลอดนะครับผมก็ยังขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนอยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆเดินไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเก่งรู้สึกว่าเก่งเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับยังมีหลาย part หลายมุมมองนะครับที่ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นในตัวเก่งนะครับก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมขอฝากภาพยนตร์แรกของเก่งนะครับวิมานหนามนะครับหรือว่า The Paradise of Thorns ครับอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่มีคุณค่ามากๆนะครับมีหลายประเด็นหลายมุมมองให้ทุกคนได้คิดได้ตกตะกอนกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะมีซีรีส์นะครับเรื่องเขมจิราต้องรอดนะครับเก่งเล่นกับอีกคนนึงนะครับเป็น partner ของเก่งก็คือน้องน้ำปิงนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่ Instagram TikTok X นะครับได้ทุกช่องทางเลยชื่อเดียวกันก็คือ harit underscore เก่งครับ